อันนี้ท่าส่ายข้าวเด้อค่ะเด้อ ส่ายข้าวบ้านเฮาเอิ้นส่าย ส่ายข้าวบ้านเฮาเด้อจ้าเด้อ บ้านเฮาเอิ้นส่ายข้าว อันนี้เขาเรียกโบม อันนี้ก็เรียกไม้คันด้าม ภาษาอีสานวันละคำ อีสานวัน เพื่ออะไรนี่รู้จักไหม เพื่อประโยชน์อะไร เพื่อระบายความร้อนออกจากข้าว ข้าวจะได้ไม่ชื้น ระบาย
ว้าว
อันนี้คือ เวลาเราไปเก็บจะได้เก็บได้นาน ไม่ชื้น ไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่น บ้านเฮาเอิ้นส่ายข้าวค่ะ บ้านเฮาเอิ้นส่ายข้าว บ่รู้ต่างประเทศเอิ้นหยังเด้อค่ะเด้อ ทำคั่วตั๊กแตนกินกับข้าวเหนียวนะคะ